สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเซลเนมอย่างเช่นเคยเนาะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะที่นี่นะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สองร้อย กว่าคันเลย ส่วนวันนี้นะผมมีเจ้าตัวนี้เลย MAZDA CX-5 เนาะโอ้โห ต้องบอกว่าตัวนี้มาพร้อมดีไซน์ที่สวยมากนะ โอ้โห สไตล์ Mazda เนาะนี่สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะ สีเทาแบบนี้เลยเนาะโอ้โหเทาออกดำๆอย่างนี้เลยนะ ตา Mazda โครเมียมแถมโครเมียมเป็นคิ้วยาวกระชังโอ้โหยาวๆแบบนี้สวยๆเลย แถมตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ พร้อม daylight นะโอ้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงโอ้โหเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็น อันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากเลยนะ อ่าเป็นไงกันมั่งครับลูกค้า คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อม daylight แบบเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะ โอ้โหมาสด้าเขาทำไฟออกมาเป็นเอกลักษณ์เขาอยู่แล้วเนาะส่วนตัวนี้นะเป็นล้อ จากโรงงานเลยเนาะโอ้โหขอบ สิบเก้า นะ ยาง สองสองห้าทับห้าสิบ เนาะโอ้โหต้องบอกเลยใช้ได้กันยาวๆ แถมตัวนี้เป็นไฟติดกระจกมาเลยนะ เป็น แอล อี ดี อย่างนี้เลยนะ แถมตัวนี้ประตูบานจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเนาะแถมคิ้วนี่ดำๆอย่างนี้เลยนะ เข้ากับตัวรถสุดๆ อ่า มาดูส่วนท้ายกันนะ ท้ายนี่มีไฟสองอย่างนะแล้วก็มีไฟดวงที่สามให้ด้วย แถมสไตล์ Mazda ก็รู้ๆกันอยู่เนาะโอ้โห CX-5 ทำไฟออกมาเป็นลูกตาอย่างนี้เนาะแถมตีตา CX-5 อย่างนี้ขับตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะโอ้โหขึ้นเขาลงเขาต้องบอกเลยลูกค้า รับประกันว่าขึ้นไหวแน่นอนขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย ตัวนี้นะมีเซ็นเซอร์รอบคันรถให้แล้วนะโอ้โหไม่ต้องกลัวว่าถอยจะจะไปชนอะไรเลยนะแถมไฟทับทิมซ้ายขวาให้เลยนะ มาดูส่วนของท้ายกันนะ ท้ายนี้ต้องบอกว่าเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับคนที่ไปปิกนิกปิกนิกนะไม่ต้องบอกเลย คันนี้นี่รับไหวแถมตัวนี้นะปรับเบาะได้นะโอ้โหอย่างนี้เลยเนาะลูกค้านี่ไม่ต้องกลัวนะว่าจะโอ้ยพี่จะเก็บของได้ไหมยาวๆแบบนี้เลยพี่นั่งกันยาวๆเปิดท้ายชมวิวกันได้เลยนะโอ้โหตัวนี้ต้องบอกว่าเขาให้มาสวยมากๆนะคุ้มกับคนที่ชอบเที่ยวนะแถมตัวนี้มีกล้องหลังให้แล้วนะโอ้โหลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยเนาะ อ่ามาดูส่วนของท้าคนนั่งกันมั่งนะว่าเป็นยังไง คนนั่งนี่ต้องบอกเลยนั่งสบายเหมือนกันเบาะหนังเลย อืม เบาะเขาแน่นจริงๆนะ นี่เลยแน่นๆแบบนี้เลยนะโอ้โห เบาะหนังดำจากมาสด้าเลยนะออกจากศูนย์แน่นอนโอ้โหคันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะ อ่ามาดูส่วนของออปชั่นคันหน้านั่งนะว่าเขาให้อะไรมามั่งนี่เลยมาถึงนี่ smart keyless เลยนะไม่ต้องใช้รีโมทกดนะแค่เราเดินมาที่รถกดเปิดได้เลยเนาะโอ้โห ส่วนข้างในต้องบอกว่าออปชันนี่เขาให้เยอะจริงๆนะ อ่า นี่เลยคอนโซลกลางอย่างนี้เลยนะนี่ตัวนี้ มาพร้อมกระจกไฟฟ้าเนาะโอ้โหต้องบอกว่าครบชุดเนาะแถมตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะโอ้โห ปรับเสียงลดเสียงได้ด้วยด้วยมือเราเลยนะแหมตัวนี้มา มาพร้อมกับ push start นะปุ่ม push start นะ ตรงนู้นนะนี่ตรงนี้เลย อ่า มาสด้าเขาให้มาครบอยู่แล้วมา มาพร้อมตัว cruise control ด้วยนะ มาดูส่วนของคอนโซลกลางกันนะ คอนโซลกลางก็เริ่มตั้งแต่ทีวีเลยนะ ดูหนังฟังเพลงได้โอ้แถมตรงแอร์นี่เป็นโครเมียมอย่างนี้เลยนะ สวยๆเลยนะ ตัวนี้แอร์ปรับซ้ายขวานะ ปรับแอร์ได้ออโต้เลยเนาะโอ้โห ซ้ายนี่อยากร้อนจัดไปขวาอยากเย็นได้เลย ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะ ส่วนตัวนี้ปรับเสียงลดเสียงเนาะคงสังเกตว่าทำไมให้มาเยอะจัง ตัวนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อความเร็วเราถึง แปดสิบ นะ หน้าจอจะสัมผัสอะไรไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องมาควบคุมตรงนี้แทน โอ้โห ต้องบอกว่า คุ้มนะ ถ้าใครได้ไป เดี๋ยวพาไปดูส่วนของเครื่องยนต์กันเนาะว่าจะเป็นยังไง เครื่องยนต์นี่ต้องบอกเลย เครื่องเขาแน่นมากๆ อย่างสวย เปิดมาสไตล์มาสด้า สวยจริงๆนะ ดำๆแบบนี้เลยนะ ตามอกยังอยู่นะ โอ้โหรับประกันไม่เคยเปลี่ยนเนาะ แถมน็อตนี่ไม่เคยไขแน่นอนเป็นรูๆแบบนี้เลยนะ เครื่องมาสด้าก็ ขึ้นเขาลงเขาบอกเลยสุดคันนี้พวกแรงด้วย นี่ แถมคันนี้นะ ต้องบอกเลยนะ โปรยังอยู่นะ ออกรถ สิบเอ็ด บาทเองนะโหยเดือน สิบเอ็ด เนาะยังอยู่เหมือนเดิม ออกรถ สิบเอ็ด บาทขับฟรี เก้าสิบ วัน แถมฟรีให้อีกประกันชั้นหนึ่ง โอ้โห คุ้มที่ไหนไม่มีอีกแล้ว ต้องราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะ ที่นี่เท่านั้นนะ